หลังจากที่พระเอกได้คุยกับลุงนั้นแล้วเรียบร้อย ในการสร้างอาวุธจิตวิญญาณขึ้นมา แต่ว่าพระเอกก็ยังไม่ได้สร้างในทันที เขาก็คงจะต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ และก็ความพร้อมก่อนเท่านั้น ซึ่งในระหว่างนี้เองรอให้ลุงนานเรียกตัว พระเอกก็ได้กลับมาที่ห้องพักของเขานะครับเพราะในตอนนี้มันก็ได้ค่ำมืดดึกมากแล้ว มันก็คงจะต้องเป็นเวลานอนของเขาแล้วเหมือนกัน แต่ว่าในระหว่างทางเองพระเอกก็ได้ไปเจอกับแม่นางอวินหงลิงนะครับ ซึ่งเธอนั้นก็ได้มาหาพระเอกเหมือนกัน เนื่องด้วยที่ลัวหลานซือได้บอกกับเธอมาว่า ก็ต้องมาหาพระเอกก่อนเท่านั้น เพื่อที่จะไปหาห้องพักห้องนอนนั่นเองนะครับ แต่ว่าทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้มีห้องนอนอะไรเตรียมไว้ให้แก่เธอแต่อย่างใด ห้องที่ว่างในตอนนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ห้องเขาเท่านั้น สุดท้ายแล้วพระเอกก็ทำได้เพียงแค่พาเธอเข้าไปในห้องนอนของเขา เนื่องด้วยที่พวกเขาก็ได้เป็นคู่แต่งงานกันแล้วเรียบร้อยนะครับ ถือได้ว่าเป็นคู่มั่นคู่หมายกัน อนาคตก็คงจะต้องต้องได้แต่งงานกันอยู่แล้ว ในการที่จะนอนด้วยกันนั้นมันไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรแต่อย่างใดนะครับ สุดท้ายแล้วตัวเธอก็ทำได้เพียงแค่ยอมจำนนต่อไปเท่านั้น แต่ก็ยังมีท่าทีที่เขินอายเป็นอย่างมากนะครับ เพราะตั้งแต่ที่เธอนั้นเกิดมา นอกจากพ่อของเธอแล้ว เธอก็ไม่เคยได้นอนใกล้ชายใดเลยแม้แต่น้อย สุดท้ายแล้วในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้พูดบอกกับเธอไปว่า ตัวเจ้าไม่จำเป็นจะต้องเขินอายแต่อย่างใด เพราะพวกเราก็เป็นคู่มั่นกันแล้วเรียบร้อย อนาคตพวกเราจะต้องแต่งงานกันอยู่แล้ว ข้าก็จะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี ตัวเจ้าก็จะเป็นผู้หญิงของข้า ข้าจะไม่ให้ใครมารังแกเจ้าได้อย่างแน่นอน ก่อนที่พระเอกจะได้โอบกอดเธอเอาไว้ ซึ่งตัวเธอในตอนนี้ถึงแม้ว่าอยากจะขัดขืนก็ตามนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะขัดขืนออกจากร่างกายของพระเอกได้ ทำได้เพียงแค่ยอมจำนนต่อไปเท่านั้น และแล้วค่ำคืนแห่งความสุขนี้ มันก็ได้ผ่านพ้นไปด้วยดีเหมือนกัน และหลังจากที่ระยะเวลาล่วงเลยผ่านไปจนถึงเช้าวันใหม่นะครับ ในตอนเองทางด้านของแม่นางอาบินฮงลิง ตัวเธอก็มีสีหน้าที่เขินอายมากพอสมควรนะครับ เพราะในคืนก่อนหน้านี้ก็ถูกพระเอกกระทำย่ำยีแล้วเรียบร้อย แต่แต่ว่าตัวเธอเองก็ไม่ได้มีสีหน้าที่เป็นแบบว่าผิดหวังแต่อย่างใดนะครับ เพราะตัวเธอก็ได้รักพระเอกอยู่แล้ว พวกเขาเองมีความรักดีต่อกัน เรื่องพวกนี้มันก็ควรที่จะเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกันนะครับ สุดท้ายแล้วก็ทำได้เพียงแค่พูดบอกกับพระเอกไปว่า ในตอนนี้ข้าเป็นผู้หญิงของเจ้าแล้ว ถ้าเกิดว่าเจ้านะทำให้ข้านั้นเสียใจแล้วล่ะก็ ข้าจะไปบอกท่านพ่อของข้าให้มาจัดการกับเจ้าอย่างแน่นอน ซึ่งพระเอกก็ได้บอกกับเธอไปว่าข้าจะไม่ทำให้เจ้านะผิดหวังอย่างแน่นอน ก่อนที่พวกเขาก็จะได้พากันออกไปยังด้านนอกนะครับผม ซึ่งก็จะไปหาแม่นางลู่อูซวงและก็รั่วหลานเสือ เพราะวันนี้พวกเขาจำเป็นจะต้องมุ่งเดินทางออกไปยังลานตัวเมืองนะครับ เพื่อไปหาซื้ออุปกรณ์วัตถุดิบสมุนไพรต่างๆ ในการนำมาปรุงอาหารและก็ของใช้ภายในครัวเรือนนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่พระเอกมุ่งเดินทางและก็พาทุกคนไปนะครับ ในตอนนี้ก็มีผู้คนจำนวนมากเลยพอสมควรที่อยู่ถนนกลางเมืองแห่งนี้ ผู้คนพลุกพล่านมากมายมหาศาลนะครับ เรียกได้เลยว่าพระเอกนั้นมีชื่อเสียงเรื่องลือโด่งดังไปทั่วดินแดนหรือว่าเมืองชิงอวินแห่งนี้แล้ว ก็เลยทำให้ผู้คนมากมายออกมาต้อนรับเป็นอย่างดีเลยก็ว่าได้ ในการเป็นศิษย์สายในของนิกายอวินยางนั่นเองนะครับถือได้เลยว่ายศถาบรรดาศักดิ์ของศิษย์สายในศิษย์สายตรงของนิกายอวินยางมีค่ามากกว่าเหล่าธรรมโสบางคนเลยก็ว่าได้นะครับโดยในระหว่างทางเองผ่านร้านค้าใดๆแม่นางอวินทงลิงตัวเธอนั้นก็ได้ซื้อไปหมดเลยนะครับก็ได้ซื้อไปฝากลั่วหลานซื้อตัวเธอนั้นต้องการสิ่งไหนหรือว่าไม่ต้องการสิ่งไหนก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วสิ่งที่แม่นางอวินทงลิงต้องการตัวเธอนั้นก็ได้ซื้อไปทั้งหมดเลยนะครับและก็ได้ส่งพวกนี้ไปยังตระกูลลู่เหมือนกันซึ่งจนระยะเวลาล่วงเลยผ่านไปจนแบบถึงพบบ่ายแล้วนะครับพวกเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางกลับมาที่ตระกูลลู่ซึ่งก็ได้สินค้ามากมายสิ่งของมากมายกลับมาที่ตระกูลเลยทีเดียวนะครับผมถึงพวกเขาก็ได้มีความสุขเป็นอย่างมากไม่คิดเลยว่าวันแห่งความสุขในวันนี้มันจะมาถึงจริงๆเพราะเจตนาของพระเอกนั้นก็ไม่อยากเป็นคนของตระกูลลู่แต่อย่างใดเพียงแค่เขานั้นพาแม่ของเขามีความสุขกับคนรักของเขาสุดท้ายแล้วชีวิตของเขาก็มีเพียงแค่นี้เท่านั้นนะครับการที่จะเป็นหัวหน้าตระกูลลู่หรือว่าเป็นของตระกูลลู่นั้นเขานั้นไม่ได้ต้องการอีกต่อไปสุดท้ายแล้วเขาก็จะพาแม่ของเขาออกไปจากตระกูลลู่โดยตรงนะครับแต่ว่าในระหว่างที่พระเอกมุ่งเดินทางมาถึงที่ร้านของตระกูลลู่แล้วเขาก็ได้มาเจอกับลู่เสี่ยวไปโดยลู่เสี่ยวไปก็ได้มารายงานบอกเรื่องราวแก่พระเอกนะครับว่าในตอนนี้ท่านลุงจงหรือว่าท่านโซลู่จงได้เรียกทุกคนไปรวมตัวกันที่ห้องโถงประจำตระกูลลู่เพื่อพูดคุยบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะครับซึ่งทางด้านของพระเอกก็พอที่จะสามารถรับรู้เหตุผลอยู่แล้วการที่เขานั้นได้กลายเป็นลูกเขยของนิกายอวิญญาและก็ยังเป็นศิษย์สายในของตระกูลลู่อีกด้วยมีความสามารถพรสวรรค์อัจฉริยะเป็นอันดับหนึ่งในการแข่งขันสามนิกายสิบสำนักเกรงว่าคงจะต้องถูกแต่งตั้งกลายเป็นเจ้านิกายลูกคนใหม่เหมือนกันนะครับสุดท้ายแล้วพระเอกถึงแม้ว่าจะไม่อยากไปก็ตามนะครับก็ยังมีแม่ของเขานั้นพยายามที่จะแบบให้พระเอกไปจนได้นะครับสุดท้ายแล้วพระเอกก็ต้องมุ่งเดินทางไปที่ห้องโถงประจำตระกูลลู่อยู่ดีแถมเมื่อพระเอกมุ่งเดินทางมาถึงที่ห้องโถงประจำตระกูลลู่แล้วนะครับในตอนนี้ก็มีเหล่าธรรมโสมากมายรวมถึงเหล่าศิษย์สาวกในตระกูลลู่พวกเขานั้นก็ได้มาต้อนรับมาดูอย่างดีนะครับผมคนที่เป็นขยะไร้ตัวตนในตระกูลลู่ในตอนนั้นตอนนี้ได้กลายเป็นราชามังกรที่ได้พังงาดขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับถือได้เลยว่ามีหน้ามีตาต่อตระกูลลู่เลยก็ว่าได้ก็เลยทำให้เหล่านักโสมากมายนะครับในตอนนี้ก็มีท่าทีที่ดีใจมากพอสมควรในการที่พระเอกนั้นได้กลายเป็นลูกเขยประจำนิกายอวิญญาณแล้วเกรงว่าตระกูลลูกของพวกเขานั้นก็คงจะต้องเจริญรุ่งเรืองไปภายภาคหน้าเหมือนกันนะครับจึงทำให้พวกเขาในตอนนี้ก็แบบมีความดีใจมีความภาคภูมิใจในตัวพระเอกนะครับแต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้สนใจในคำพูดนี้แต่อย่างใด บางคนที่ยกยอเชิดชูเขาในตอนนี้ก็ยังเคยที่จะแบบว่ารังแกเขาในตอนที่เขานั้นยังเด็กอยู่ด้วยซ้ำนะครับแต่สุดท้ายแล้วพระเอกก็ไม่ได้เอามาใส่ใจอะไรแต่อย่างใดนะครับตัวเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางเข้าไปที่ห้องโถงประจำตระกูลลู่เหมือนกันซึ่งก็จะมีทางด้านของท่านโซประจำนิกายวิญญาณนะครับตัวเขาจะเป็นทัพโซฝ่ายนอกของนิกายวิญญาณพอได้รับรู้ข่าวว่าองค์หญิงประจำนิกายวิญญาณนั้นมุ่งเดินทางมาถึงที่ตระกูลลู่แล้วและก็ยังเป็นลูกสะใภ้ของตระกูลลู่อีกด้วยเขานั้นก็ต้องมาต้อนรับเป็นอย่างดีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเนื่องด้วยในเขตแห่งนี้ก็จะเป็นเขตปกครองของเขาอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีอันตรายใดๆเกิดขึ้นสิ่งสำคัญของเขาที่ควรจะปกป้องเป็นตระกูลที่แบบว่าเป็นใหญ่ที่สุดนะครับหรือว่ามีสาวกที่เข้าไปนิกายอวิญญาณเป็นศิษย์สายในโดยตรงตระกูลนั้นเขานั้นจะทำการปกป้องเป็นพิเศษนั่นเองนะครับซึ่งในตอนนี้พอได้รับรู้ว่าองค์หญิงใหญ่ประจำตระกูลลู่ได้แต่งงานและก็เป็นคู่มั่นหมายกับเพกแล้วเขานั้นก็ต้องรีบออกมาต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผมแถมเมื่อท่านโซลู่จงได้มาเจอกับเพกแล้วนะครับตัวเขาในตอนนี้ก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับเพกมาก่อนอยู่แล้วแถมก็ยังเป็นคนที่คอยดูแลพระเอกมาเป็นอย่างดีในสมัยตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่นะครับโดยพระเอกก็ได้เห็นในความดีในจุดๆนั้นเขาก็เลยแบบว่ารักลุงลู่จงเหมือนกับท่านปู่คนหนึ่งของเขาเลยทีเดียวนะครับซึ่งทางด้านของพระเอกในตอนนี้ก็ได้กล่าวทักทายกับท่านโซลู่จงไปนะครับไม่คิดเลยว่าเพียงแค่ระยะเวลาไม่กี่ปีตัวเราเจ้านั้นจะเติบโตได้ถึงขนาดนี้แล้วและก็ได้กลายเป็นหน้าเป็นตาของตระกูลลูกของเราซึ่งก็ได้กล่าวยิ้มแย้มกับเพกไปนะครับซึ่งทางด้านของทุกคนเมื่อมากันครบแล้วนะครับคนที่มีสีหน้าที่เคร่งขรึมโกรธเกลียดเครียดแค้นเป็นอย่างมากจะเป็นทางด้านของท่านโซเจ้าหุยนะครับหรือว่านายหญิงจากตระกูลเจ้านะครับตัวเขาก็แบบว่าตั้งความหวังให้กับลูกชายของเขาจะได้กลายเป็นเจ้าตระกูลคนใหม่และก็ได้กลายเป็นผู้ครอบครองสมบัติประจำตระกูลลู่แต่ในตอนนี้พระเอกได้ผงาดขึ้นมาอีกครั้งเกรงว่าสมบัติลับประจำตระกูลลู่สิ่งที่เขานั้นเข้ามาที่ตระกูลลู่เพื่อทำบางสิ่งบางอย่างภารกิจของเขาก็เกรงว่ามันก็คงจะต้องถูกทำลายไปแล้วนะครับในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่กล่าวขึ้นมาว่าลู่จงตัวเจ้าจะผิดคำมั่นสัญญาต่อตระกูลลู่อย่างนั้นหรอก่อนหน้านี้พวกท่านนั้นได้เคยได้กล่าวไว้ว่าไม่ให้ผู้หญิงคนนี้คนรับใช้ประจำตระกูลลู่ผู้นี้เข้ามาที่หอห้องโถงประจำตระกูลลู่แต่อย่างใดพวกเจ้าคิดจะผิดคำมั่นสัญญาที่เคยสัญญากับพวกเราไว้แล้วอย่างนั้นนะหรอจึงทำให้ทางด้านของลู่จงก็พูดอะไรไม่ออกเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าเรื่องก่อนหน้านั้นจะเคยให้คำมั่นสัญญากันไว้แต่ว่าในตอนนี้มันก็ไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับเพราะพระเอกนั้นมีพรสวรรค์ความสามารถก็คงจะได้กลายเป็นเจ้าตระกูลคนใหม่อยู่แล้วในตอนนี้ถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นต้องการสิ่งไหนพวกเขาจำเป็นที่ต้องทำตามเหมือนกันนะครับแต่ว่าพระเอกนั้นก็ยังไม่ได้พูดอะไรส่วนกลับไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีความแค้นในใจ แต่ละว่าคนที่มีสีหน้าท่าทีที่ออกอาการในตอนนี้นะครับเป็นทางด้านของแม่นางอวินหงหลิงถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นจะเพิ่งได้มาเจอกับลัวหลานซือเพียงไม่กี่วันเท่านั้นแต่ความผูกพันของเธอกับลัวหลานซือนั้นเหมือนกับแม่ลูกคนนึงเลยก็ว่าได้รักเอ็นดูเหมือนกับแม่แท้ๆเลยทีเดียวนะครับจึงทำให้ตัวเธอนั้นก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากก็ได้กล่าวตะโกนบอกกับเจ้าหุยไปก่อนหน้านี้เจ้าพูดอะไรกับแม่ของข้าเจ้าว่าแม่ของข้านั้นเป็นสาวรับใช้ขยะประจำตระกูลอย่างนั้นหรอซึ่งทำให้ตัวเธอเองก็เลยไม่พอใจและก็ได้พูดบอกให้เจ้าหุยนั้นรีบขอโทษแม่ของข้าซะถ้าเกิดว่าเจ้าไม่คุกเข่าขอโทษแล้วล่ะก็วันนี้ข้าจะเป็นคนจัดการกับเจ้าเองทางด้านของเจ้าหุยนั้นก็ไม่ยอมแต่อย่างใดแถมก็ยังได้พูดบอกกับแม่นางอวินฮงลิงไปอีกว่าซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องภายในตระกูลลูกของพวกเราตัวท่านเป็นองค์หญิงของนิกายอวินหยางตัวท่านไม่ได้มีสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องภายในของตระกูลรู้จึงทำให้ทางด้านของแม่นางอวินฮงลิงก็รู้สึกไม่พอใจเหมือนกันที่กล้ามาพูดกับแม่ของเธอเช่นนี้และก็ยังคิดที่จะมาเมินสายตาคำพูดของเธออีกด้วยตัวเธอก็ได้พุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูงไปหยุดอยู่ตรงหน้าของแม่นางเจ้าหุยนะครับและก็ได้กล่าวบอกไปอีกครั้งเจ้ารีบขอโทษแม่ของข้าซะแต่ว่าทางด้านของเจ้าหุยยังไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยแม้แต่น้อยฝ่ามือของแม่นางอวินหงหลิงก็ได้ทำการฟาดไปที่หน้าตบไปที่หน้าของเจ้าหุยจนตัวเธอนั้นก็ลอยกระเด็นจนได้ล้มลงไปนะครับซึ่งก็มีศีรษะหน้าท่าทีที่ตกใจเป็นอย่างมากไม่คิดเลยว่าองค์หญิงใหญ่ประจำนิกายวิญญาณในตอนนี้จะแข็งแกร่งถึงขั้นระดับขุนพลแล้วซึ่งตัวเขาที่มีความแข็งแกร่งในระดับยอดยุทธไม่สามารถหลบการโจมตีตามความเร็วในการโจมตีนี้ได้อย่างแน่นอนก็เลยทำได้เพียงแค่ยอมจำนนไปเท่านั้นนะครับถึงแม้ว่าอยากจะเถียงก็ตามนะครับสุดท้ายก็ไม่กล้าเถียงไปแต่อย่างใดซึ่งทางด้านของนางอวินหงลิงก็ได้พูดบอกไปอีกว่าถ้าเกิดว่าเจ้านั้นยังกล้าคิดจะดูถูกแม่ของข้าและก็ยังกล้าคิดที่จะดูถูกกล่าวด่าแม่ของข้าแล้วล่ะก็ถึงแม้ว่าจะมีตระกูลเจ้าหนุนหลังสุดท้ายแล้วตระกูลเจ้ามันก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของข้าอยู่ดีนิกายอวิญญาณของข้าสามารถถอนรากของทนตระกูลเจ้าของเจ้าได้เลยจึงทำให้ทางด้านของเจ้าหุยเองก็แบบว่าสีหน้าที่เครียดจัดมากพอสมควรนะครับทำได้เพียงแค่เก็บความแค้นนี้เอาไว้ในใจเท่านั้นเพราะถึงแม้ว่าเขานั้นคิดที่จะต่อต้านหรือว่าเถียงแล้วก็เกรงว่าความสามารถของเขาในตอนนี้ก็อาจจะตายไปเปล่าๆก็เป็นได้สุดท้ายแล้วก็ทำได้เพียงแค่เก็บความแค้นนี้เอาไว้ในใจเท่านั้นนะครับก่อนที่แม่นางอวินหงหลิงจะได้รีบพยุงตัวแม่นางลั่วหลานซือหรือว่าแม่ของเพกนั้นเข้ามาที่ห้องโถงประจำตระกูลเหมือนกันนะครับสุดท้ายแล้วทางด้านของรูจงก็ไม่ได้กล่าวอะไรมากนะครับในการที่ข้าเรียกทุกคนมาในวันนี้เพื่อที่จะพูดบอกกับพวกเจ้าทุกคนไปว่า วันนี้ข้าจะแจ้งข่าวให้กับพวกเจ้าได้รับรู้ ลู่เซาโยผู้นี้เป็นศิษย์สายตรงของนิกายอวิญญางและก็มีพรสวรรค์ความสามารถเป็นอันดับหนึ่งในการแข่งขันสามนิกายสี่สำนัก ตัวเขาเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งในเขตแดนแห่งนี้เลยก็ว่าได้ จึงทำให้ทุกคนที่ได้ยินเช่นนี้แล้ว พวกเขานั้นก็ต่างพากันมีสีหน้าที่ตกใจเหมือนกันนะครับ ไม่คิดเลยว่าเด็กหนุ่มผู้นี้ เด็กหนุ่มที่เป็นขยะไร้ตัวตนประจำตระกูลโลกในตอนนั้น ในวันนี้จะได้กลายเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งในสามนิกายสี่สำนักไปแล้วเรียบร้อยนะครับจึงให้ทางด้านผู้คนก็เลยแบบมีสีหน้าที่ตกใจตื่นเต้นไปมากพอสมควรนะครับ แต่คนที่มีสีหน้าที่เครียดจะเป็นทางด้านของเจ้าหุยลูนานโจลี่ชิง และก็โจไห่หมิงนะครับ ซึ่งพวกเขาก็เป็นปรปักษ์คอยที่จะกลั่นแกล้งพระเอกมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เกรงว่าในวันนี้พวกเขาก็อาจจะถูกคิดบัญชีแค้นก็เป็นได้นะครับ ก็ทำได้เพียงแค่แบบว่ามีสีหน้าที่เครียดตึงกันจัดพอสมควรนะครับ ซึ่งทางด้านของท่านลุงลู่จงนะครับ ก็คิดที่จะบอกให้กับทุกคนได้รับรู้ ว่าที่พวกเขาเรียกคนมาในวันนี้ ก็เพื่อที่อยากจะให้พระเอกนั้น กลายเป็นเจ้าตระกูลคนใหม่ เพราะว่าท่านปู่หรือว่าท่านเจ้าตระกูลคนก่อนหน้านี้นะครับ เขานั้นก็คิดที่อยากจะแต่งตั้งให้กับพระเอกนั้น กลายเป็นเจ้าตระกูลโดยตรงนั่นเองนะครับ แต่ไม่ในตอนนี้พระเอกก็ได้ต้องรีบตอบปฏิเสธไป เรื่องกลายเป็นเจ้าตระกูลลู่ในตอนนี้ ตัวข้าไม่ได้คิดที่จะอยากรับมันแต่อย่างใด เพราะถึงแม้ว่าข้านั้นจะเติบโตมาจากตระกูลลู่แต่ละวันในตอนเด็กของข้าถูกรังแกกลั่นแกล้งมาโดยตลอด ซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของพวกเจ้าเลยแม้แต่น้อย พอในวันนี้ตัวข้านั้นมีความโดดเด่น เป็นอัจฉริยะมีพรสวรรค์ และก็มีความแข็งแกร่งเพียงขึ้นมาแค่เล็กน้อย ในตอนนี้เจ้าก็อยากจะให้ข้านั้นกลายเป็นตระกูลลู่ซึ่งเป็นช่างที่น่ารังเกียจยิ่งนัก พระเอกก็เลยรีบตอบปฏิเสธไป ในการเป็นเจ้าตระกูลลู่ในตอนนี้ แม้ว่าท่านโซลู่ตงจะได้พูดบอกกับพระเอกไปว่า ให้ตัวพระเอกนั้นเอาไปคิดก่อน ให้เก็บไปคิดสักสองสามวันก่อนค่อยกลับมาตัดสินใจในภายหลัง ว่าเจ้าจะกลายเป็นเจ้าตระกูลลู่โดยตรงหรือเปล่า แต่ว่าพระเอกนั้นก็ได้พูดบอกไปยืนยันไปเลยนะครับผมว่าตัวข้านั้นไม่อยากเป็นเจ้าตระกูลลู่แต่อย่างใด ขนาดศิษย์สาวกสายตรงของนิกายวิญญาณตัวข้านั้นยังถอนออกจากการเป็นศิษย์ของนิกายวิญญาณเลย เพียงแค่ตระกูลลู่เล็กๆนี้ก็ไม่ได้อยู่ในสายตาข้าเลยแม้แต่น้อย แม้แต่กระทั่งทางด้านของลู่ตงรวมถึงเหล่าท่านโซคนอื่นๆและก็แม่ของพระเอกอีกคนนึงครับ ตัวเขานั้นก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน ไม่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะได้ออกจากการเป็นศิษย์สาวกของนิกายวิญญาณแล้ว เขานั้นก็ต้องรีบไปบอกกับลูกชายของเขา ให้รีบกลับไปบอกท่านโซอวีเช่าเทียนเดี๋ยวนี้ ว่าจะกลายเป็นศิษย์ของนิกายวิญญาณอีกครั้ง ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้แล้วล่ะก็ ตัวข้าจะไม่ให้อภัยเจ้าอย่างแน่นอน ซึ่งก็เป็นห่วงพระเอกนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นออกมาจากนิกายวิญญาณอาจจะมีบางคนคนที่คิดไม่ดีไม่ร้ายกับพระเอกทำการลักลอบโจมตีก็เป็นได้ ซึ่งไม่มีกองกำลังอื่นๆคอยหนุนหลัง มันก็เป็นเรื่องที่อันตรายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ แต่ตายแล้วพระเอกก็ได้พูดบอกกับแม่ของเขาไปว่าข้าได้ตัดสินใจแล้วข้าจะไม่กลับคำแต่อย่างใด ขอเพียงแค่ท่านนั้นเชื่อมั่นในตัวข้าข้าจะพาท่านอยู่อย่างสงบสุขและก็สบายไปชั่วชีวิตอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายแล้วก็เธอก็ทำได้เพียงแค่จนใจในการตัดสินใจของลูกชายของเธอในครั้งนี้นะครับสุดท้ายแล้วทางด้านของทัศโสลู่ตงเองก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรกับเพกอีกนะครับเพราะความแข็งแกร่งของเพกในตอนนี้แม้แต่กระทั่งตัวเขาเองก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้อยู่แล้วนะครับก็ทำได้เพียงแค่ยอมในคำตัดสินใจของเพกไปนะฮะแต่ว่าในตอนนี้พระเอกก็อยากที่จะคิดบัญชีแค้นกับคนบางกลุ่มนะครับเพราะในตอนเด็กๆเขานั้นก็ได้ถูกรังแกมาตั้งแต่เด็กแล้ววันนี้เขาก็คิดว่าเป็นวันที่ดีแล้วในการแก้แค้นกับกลุ่มคนกลุ่มนั้นนะครับจึงให้ทางด้านของเพกเองก็ได้เดินเข้าไปหากลุ่มของตระกูลเจ้าซึ่งก็จะเป็นทางด้านโจลี่ชิงโจไฮมิงและก็ลู่หนานนะครับซึ่งเขานั้นก็ได้กล่าวบอกไปลู่หนานตัวเจ้าในตอนนี้ได้กลายเป็นสะใภ้ของตระกูลโจแล้วทำไมตัวเจ้าเองยังเข้ามาที่ตระกูลลู่ใช้ชีวิตในตระกูลลู่ไม่ได้ทำมาหากินไม่ได้มีประโยชน์ในตระกูลลู่ทำได้เพียงแค่เผาผลาญทรัพยากรในตระกูลลู่ในตอนนี้เจ้าควรที่จะขนข้าวของของเจ้ากลับไปที่ตระกูลโจได้แล้วพร้อมกับลูกชายของเจ้าและก็สามีของเจ้าจึงทำให้ทางด้านของพวกเขาเองก็รู้สึกมีสีหน้าที่ไม่พอใจพระเอกเป็นอย่างมากนะครับที่พระเอกกล้าพูดกับเขาเช่นนี้นะครับก็ทำได้เพียงแค่บ่นด่ากับพระเอกอีกไปตัวเจ้าเป็นเพียงแค่เด็กเท่านั้นเจ้าจะมารู้อะไรในตัวของข้าว่าข้าไม่มีประโยชน์ในตระกูลลู่ซึ่งทางด้านของเพกในตอนนี้ก็ไม่ได้สนอีกต่อไปนะครับสิ่งที่เขานั้นต้องการจัดการกับสามคนนี้เพียงแค่อยากที่จะแก้แค้นเท่านั้นพระเอกก็ได้พุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูงนะครับทำการฟาดฟันโจมตีเข้าไปใส่ที่โจลี่ชิงนะครับซึ่งทางด้านของโจลี่ชิงเองถึงแม้ว่าเขานั้นจะมีความแข็งแกร่งในระดับยอดยุทธนะครับอายุราวๆประมาณสามสิบปีแล้วแต่ว่าก็ไม่ใช่ คู่ต่อสู้ของเพกแต่อย่างใดเพียงแค่ชั่ววิบตาเดียวเท่านั้นนะครับในตอนนี้ก็ได้ถูกพระเอกซัดจนลอยกระเด็นไปติดกำแพงแล้วเรียบร้อยนะฮะในตอนนี้ก็ถึงกับได้รับบาดเจ็บสาหัสมากพอสมควรนะครับทางด้านของโจไฮบิงเองก็แบบว่ามีสีหน้าที่ตื่นตระหนกตกใจเป็นอย่างมากนะครับในสมัยเด็กเขานั้นเคยกลั่นแกล้งพระเอกมาโดยตลอดในตอนนี้เกรงว่าจะต้องถึงคราวของเขาแล้วที่จะถูกกลั่นแกล้งขึ้นอีกครั้งนะครับในตอนเองพระเอกได้พุ่งเข้าไปหาโจไฮมิงทำการใช้ฝ่ามือของเขาทำการตบเข้าไปที่หน้าของโจไฮมิงแบบเต็มๆนะครับตัวเขาก็ลอยกระเด็นไปติดฝาผนังอีกหนึ่งคนนะฮะในตอนนี้ก็เรียกกันเลยว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสจนหมดสติไปนะครับเพียงแค่ตบเบาๆของข้าครั้งเดียวมันก็ไม่เทียบเท่ากับการที่เจ้านั้นกลั่นแกล้งมาข้ามาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วซึ่งเพียงแค่ตบของข้าเช่นนี้ตัวเจ้าก็คงจะไม่ได้คิดอะไรมากนะถึงแม้ว่าทางด้านของลุงตงเองอยากที่จะเข้าไปห้ามก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วตัวเขาเองก็ไม่สามารถที่จะห้ามเพกได้แม้ทางการโจมตีทั้งหมดก่อนหน้านี้พวกเขาไม่สามารถมองเห็นได้เลยแม้แต่น้อย มีเพียงแค่แม่นางอวินหงลิงเท่านั้นที่สามารถรับรู้ได้ว่าพระเอกใช้เคล็ดลับวิชาประจำนิกายอวินหยางในการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนะครับในการเข้าโจมตีเหล่าคนพวกนั้นไปนะครับแต่ว่าเป็นเพียงแค่การโจมตีเบาๆเท่านั้นซึ่งในตอนนั้นเองทางด้านของลู่นั้นตัวเขานั้นก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากที่พระเอกนั้นทำสามีของเขาจนได้รับบาดเจ็บรวมถึงลูกชายของเขาอีกด้วยนะครับตัวเขาเองก็แบบว่าโกรธแค้นพระเอกเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับในตอนนี้ไม่รู้ว่าจะสู้พระเอกได้หรือเปล่าแต่ก็พยายามที่ยังถึงที่สุดนะครับเพื่อที่จะจัดการแก้แค้นพระเอกให้จงได้เขานั้นก็ได้พยายามที่พุ่งเข้ามาเพื่อมาโจมตีพระเอกนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะโจมตีพระเอกได้พระเอกก็พุ่งเข้าไปสวนกลับเพื่อทำการซัดคืนนะฮะแต่ว่าในตอนนั้นเองในระหว่างที่หมัดของพระเอกกำลังพุ่งเข้าโจมตีลู่หนานนะครับมันก็มีใครบางคนพุ่งเข้ามารับการโจมตีนั่นเอาไว้ก่อนที่หมัดของพระเอกนั้นจะซัดเข้าไปที่ชายหนุ่มผู้นั้นแบบเต็มๆนะครับซึ่งตัวเขาเห็นอีกทีก็ได้ไปเจอกับพ่อของเขานะครับหรือว่าลู่จงที่ได้มารับการโจมตีนั่นเอาไว้ซึ่งก็รับแบบเต็มๆเลยก็ว่าได้ครับในตอนนี้ก็เรียกได้แล้วได้รับบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคนแล้วเขานั้นก็ทำได้เพียงแค่กล่าวบอกกับพระเอกไปอีกว่าความเจ็บปวดของเจ้าในสมัยเด็กนั้นเป็นความผิดของข้าเองที่ไม่สามารถปกป้องเจ้าได้สุดท้ายแล้วความผิดทั้งหมดนี้ให้มาลงที่ตัวข้าซะเดี๋ยวข้าจะรับความผิดทั้งหมดความเจ็บทั้งหมดนี้ไว้ที่ตัวของข้าเองแต่ทว่าใน อี พี นี้ part นี้ก็ได้จบกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าตอนหน้า part หน้านะครับสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวรับชมกันได้ใหม่นะครับในวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ